ผลการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย กรมการปกครอง และจังหวัดอุบลราชธานี ในพื้นที่อำเภอโพธิ์ไทร 5 ธันวาคม วันดินโลก กระทรวงมหาดไทยจัดกิจกรรมวันดินโลก ประจำปี 2565 เพื่อสร้างการรับรู้เรื่องวันดินโลก แก่ประชาชน ให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดิน และจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน และเป็นการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งดินโลก การขับเคลื่อนบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน กิจกรรมถนนสายวัฒนธรรม การดำเนินการขับเคลื่อน MOU ของปลัดกระทรวงมหาดไทย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และคณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานี อำเภอโพธิ์ไทรได้นำบันทึกข้อตกลงดังกล่าวมาขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ เพื่อมุ่งส่งเสริมเสาหลักของประเทศชาติ คือ ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ให้เป็นสถาบันหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ให้มีความสุขอย่างยั่งยืน โดยใช้พลังบวร ในการขับเคลื่อนผ่านกิจกรรม 3 กิจกรรมหลักได้แก่ ถนนสายวัฒนธรรม จิตอาสาพัฒนาวัดและชุมชน และ1วัด1คลังยา อาหารชุมชน มีวัดเป้าหมายที่เข้าร่วมและจัดกิจกรรม 6 แห่งดังนี้ 1. วัดศรีบุญเรือง ตำบลโพไซ 2. วัดคำเจ้าวนาราม ตำบลเหล่างาม 3. วัดนาพเนียงอ ตำบลสองคอน 4. วัดดอยมณี ตำบลสำโรง 5. วัดมัชฌิมาวาส ตำบลม่วงใหญ่ 6. วัดสามแยกโพธาราม ตำบลสารภี การขับเคลื่อนงานปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี 2565 อำเภอโพธิ์ไทรได้ดำเนินงานการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งมีเป้าหมายจำนวน 34 ครัวเรือน แยกตามมิติของปัญหา 6 มิติ มิติด้านสุขภาพ 5 ครัวเรือน ได้รับการช่วยเหลือครบทุกครัวเรือน มิติด้านความเป็นอยู่ 21 ครัวเรือน ได้รับการช่วยเหลือครบทุกครัวเรือน มิติด้านการศึกษา 4 ครัวเรือน ได้รับการช่วยเหลือครบทุกครัวเรือน มิติด้านรายได้ 20 ครัวเรือน ได้รับการช่วยเหลือครบทุกครัวเรือน มิติบริการภาครัฐ อำเภอโพธิ์ไทรไม่มีเป้าหมาย มิติด้านอื่นๆ 16 ครัวเรือน